สบายดีพี่น้องเบิดสุคนเนาะเที่ยวกระเทิงมาพี่น้องมา มาสวรรค์มากินข้าวเที่ยงพี่น้อง กินข้าวเช้ามันข้าวเที่ยงพี่น้องตอนนี้มันสิเที่ยงแล้วกินข้าวเช้านี่นี่ กินข้าวเปียกก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ไปบอกหลายคนแบบ หูคือเฮงอื้อเข้าเลย
ร้านเก่าร้านค้าประจำพี่น้องเอ้ยแซ่บๆร้านนี่ แซ่บคักอร่อยดีพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก อืม ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกตามอาหารตามสั่งพี่น้องเอ้ย อืม ใกล้แคมทางดำพี่น้องเอ้ย อืม เมืองสวรรค์เฮาก็เจริญหลายเด้อพี่น้องเอ้ยผม กำลังเฮ็ดกำลังสร้าง สดร้อนๆจักบาทพี่น้องเอ้ย อืม โอ้หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย มักรสได้ปรุงเอาเองพี่น้อง เครื่องปรุงพี่น้องเอ้ยมักเผ็ดมักจาง ปรุงเองได้พี่น้อง อืม ร้านเก่าเขาประจำแซ่บๆพี่น้องร้านนี้ มายามใดก็แวะกินร้านนี้แหละพี่น้องเอ้ยแซ่บ เอาๆเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ว่าบ่หิวข้าวว่าซั่นโธ่มันสิเที่ยงยังว่าบ่หิวข้าวอยู่ เจ้าพ่อขึ้นเด้อ
อัน
โยกก็พ่อถามหาเด้
โดนอยู่แค่เวียน
มันบ่ค่อยอยู่ มันวิ่งแต่ไปต่างแขวง มันไปแต่ต่างแขวงมันบ่ค่อยอยู่
เอาโลด
มาปรุงเอาพี่น้องเอ้ยน้ำส้ม
บ้านเขาป้ายบักใหญ่ อ่ะเย็นใจ มันจะเลยชัดจาก ลาดดงมันกลายไปมันจำเย็นจ้ะลงไปว่ามันสามร้อยเมตร
พริกพี่น้อง
ที่ห้างมันแหละ
เออ
แล้วเรียนจะเรียน
คนให้เวียงในบ้านนาโดนนี่
นาโดน
เออแล้วให้ได้จะขึ้นไปอยู่อื่น
ก็มีเขาเนี่ยเขาก่อนเขาไปอยู่ไทยเขาไปเป็นลูกน้องพวกขายยาง
หลายอย่าง
เออเก่งเห็นเอง
เก่งก็เฮ็ดเองแยกวง
อยู่เวียง
อืม
คนมาโดนเนี่ยพอก็มีคนเวียง
ก็เลยแยกวง อืม
เมื่อเห็นน้ำเขาอยู่เอาเมื่อตั้งอยู่พุ่น
เลยปานีเลยหลังจากพอแล้วท่านแต่งเรียกพอแล้วก็ไป
อ่า เอาพี่น้องมา
เขาทำเขาเดือนหนึ่งก็เป็น
อืม อืม
พอเงินไป
พริกไทยพี่น้อง
ตั้งให้อยู่กับเมียสองคน
อืม
ผ่านเอง เออ
ก็พริกไทยลงไปพี่น้อง
ดีแล้วเช่าบ่
เช่าลงกัน ปีละห้าหมื่น พันอยู่เจ้าวินโดปีละแสนห้า
โอ้เช่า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 คักแน่บ่ อืม
มันมีใครจะบอกที่มันนอนออกนอก
อืม
แล้ว
กับโตน่ะอยู่เขามาแล้วก็
น้ำตาลใส่ลงไปพี่น้อง
เขามายามหลานซื่อๆแล้วก็ออกไป
มักหวานๆจักหน่อยพี่น้องน้ำตาลหรือแป้งนัวว้าย
แล้วคือบุโตก็ไปจะไปติดโควิด
มันบ่แม่นน้ำตาลได้พี่น้องเอ้ย
มา
แป้งนัวคักๆได้นี่
น้อยมันก็ได้หกเดือน
อืม
มันน่ะโทรให้ทุกคนไปกักตัวอยู่โรงแรม
แกน่ะมากับเมีย
อืม
ไปถึงไม่ได้ดอก
อืม
เงินเดือนละ
ก็คักโพดแหล้ว นี่น้ำตาลพี่น้อง
กินแต่แม่ก็มันเย็น
อืมมาแล้วมาแล้วเย็นได้
แล้วเปียกบ่บ่
อืมไข่กับเปียกับปานแล้วเว้ย เบ้ยแซ่บๆพี่น้องพวก ลูกชิ้นก็ตอนบักใหญ่ ต้มเลือดพี่น้อง ก้อนเลือด อืม อ่ะพี่น้องสำเร็จแล้วพี่น้องมามากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆนัวๆกินข้าวกินข้าวเช้าพี่น้อง อืม ชิมมันก่อนพี่น้อง อืมหอมลำพี่น้อง แซ่บเป็นแซ่บ ทางนี้พี่น้อง อืมนัวคักเลย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องพวกอืมตอนชิ้นบางใหญ่ลูกชิ้นกับตอนบางใหญ่พี่น้องเอ้ย อืมกินข้าวเช้า อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง
เป๊ะอยากไปโมเพ
ไปจนว่าตีนก็บ่ได้
บ่
อืม
บ่ดอกในไข่นั่นดอกไปมาได้ไข่
ไปใช้กับบ่อยากไปเลยย่านโควิด
ตอนเลือดพี่น้องก้อนบางใหญ่พี่น้อง
เนี่ยยังพยายามบ่ได้ยังว่าโมเพ
อืม
ยาย
เอาผัดบัวแห้งแห้งเลยย่าน
กันพายันย่านกัน
กินแบบบ้านๆพี่น้องบ่ต้องใส่ไม้ถู
เที่ยวเฮาใครเนี่ยบ่ได้มีไผไปทางกับญาติว่า
อืม
เอานั่นแหละสุรังมา
ตัวละลายพี่น้องบ่ได้ถือข้าวกล่องมานำ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
เอา
เหลือแต่น้ำพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องหิวข้าวก็แม่นมันก็เลยแซ่บพี่น้อง อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้า พบกันใหม่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง